กำลังขยายพูกับอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ เพราะมันเป่งขึ้นกว่านี้
อืม
อุ้ยนะ
ค่ะเขาเขาก็จะไปอีกแบบนึงอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
เขาจะไปอีกแบบ
หนูว่าทรงในแนวอย่างหมอนเนี่ยในแนวยาวเนี่ยได้แล้ว
ต้องฟังครับอาจารย์เพราะที่มันจะต้องตัดพฤษภาปลายปลายพฤษภา
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเลยมาชวนลุงอุ๋ยคุยว่า
นะ อ่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมีคนเขาก็พยายามที่จะแบบขยายพูเห็นสวยๆเนาะ
อืม
เขาก็ มีสูตรเยอะแยะเลยใส่สูตรนั่นสูตรนี่ ประสบการณ์ของลุงอุ๋ยลุงอุ๋ยว่าการขยายพูที่ที่ดีมันมันมีหลักการไงลุงอุ๋ย
คือต้องปุ๋ยหามเนาะ
ปุ๋ยหามคือยังไงลุงอุ๋ย
ค่ะ ตัวหน้าตัวกลางต่ำตัวกลางหลัง
ตัวกลางตำค่ะ ปุ๋ยหามไงเหมือนแบกหาม
เออเออประมาณ
เหมือนคนหามอะไรสักอย่าง <laughs> สองฝั่งอ่ะเนาะลุงอุ๋ยเนาะ
เออเออค่ะประมาณสักสิบ
อ่า
แล้วก็ห้า
ค่ะ
ครับ
สามสิบหรือยี่สิบอะไรอ่าประมาณนี้
ยี่สิบอ่าลดตัวกลางลง
ฉีดตัวนี้ไปสักสองหรือสามครั้งแล้วก็ใช้สิบสามศูนย์สี่หกเนาะ
ค่ะ
ตบอีกครั้งหรือสองครั้งก็ยังมาก็จะได้รูปทรงไปอีกแบบเราก็ต้องใช้แม่ปุ๋ยช่วยมั่งอะไรประมาณนี้
อืม อ่าใช่ค่ะใช่จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะที่ลุงอุ๋ยทำ
ว่าแต่เราเข้าใจกันเนาะ
เนาะใช่ค่ะ
แต่ว่าเวลาเนี่ยก็เรื่องปุ๋ยอย่างหนึ่งโอ้โหแกสุดยอดปุ๋ยเนาะราคาโอ้โหไป
เนาะ
หลิวเลยอาจารย์
อุ้ยเนาะ
แล้วทำไงลุงอุ้ยราคาปุ๋ยมันแพงเนี่ยแล้วเกษตรกรบางคนก็คิดว่ายังต้องใช้ต้องใช้อยู่มันมีวิธีการลดจำนวนลดปริมาณการใช้ไหม
ก็ก็เจาะจงจริงๆอาจารย์ถามว่าใช่เท่าเดิมแต่ว่าเราเจาะจงจริงๆคือ ตรงนั้นคือตรงนั้นอะไรไปเนี่ยไม่ไม่ใช่เผื่อเหมือนสมัยโบราณโบราณเรา
ค่ะค่ะ
บางคนก็ประมาณสักอาทิตย์ละครั้งนะ
อ่าฮะ
เราก็ใช้อยู่ประมาณสัก สิบห้าวันครั้งแต่ว่าเราใช้น้อยลงเราก็ใช้น้อยลงแต่เราก็บวกไปบวก อินทรีย์ ถ้ามีโอกาสก็ ขี่ข้างคาวอาจจะดีไหมถึงว่าดินก้นถ้ำดินก้นถ้ำขี่ข้างคาวมันก็หายากขึ้นก็ดินก้นถ้ำพวกอาจจะเป็นขาเขาแก้วอะไร
อ่า อ่าค่ะค่ะค่ะ อ่าฮะ
ประมาณเนี้ยหรือว่าปลาเขาเพชรอะไรที่เขา
ค่ะ ค่ะ
คุยคุยแล้วฟังแล้ว
เสริมเพื่อเพื่อลดต้นทุนปุ๋ยเคมีเนาะของอุ๋ยเนาะ
พยายามเอาอินทรีย์เข้ามาช่วย
อ่าฮะ
ปีนี้ลุงอุ้ยใส่ปุ๋ยแตกต่างจากปีก่อนๆไหม
ที่นี่น้อยฟ้ากันมากเลยค่ะอาจารย์
คือเพราะแนวทางที่เราอยากจะลดมันอยู่แล้วหรือว่าเป็นเพราะด้วยราคาคะลุงอุ๋ย
เราเดินมาทางนี้สามปีแล้วเนาะคือทางอินทรีย์แต่ว่าอินทรีย์ล้วนๆไม่ได้
ค่ะ อืม
ก็ต้องเอาเคมีถึงเวลามันแรงลงก็ต้องเคมีเข้าค่ะพอมันแรงไม่ลงเราก็ใช้ตามอินทรีย์ของเราหมักตัวนั้นฉีดตัวนี้อะไรไปประมาณนั้น พอเห็นเขามาเขาลงเนี่ยเขาลงแล้วก็ขาซะทิ้งเคมีตัวนั้นมาเสริมขาซะ
ค่ะ
แล้วตัวนี้ก็ฉีดไปเหมือนเดิมแต่สำหรับช่วง ปีนี้ก็ถือว่าเพียจักรจันทร์เขาจะเก่งเนาะ เพียจักรจันทร์เก่งมากเลยอาจารย์
ค่ะค่ะ
ทีนี้ก็มาปิดใบอ่อนให้เราได้ดีดูอาจารย์ดูหยอดว่านะ
เห็นแล้วค่ะ
<laughs> แทนที่เราจะต้องเอาไอ้ตัวนั้นตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจารย์ดูเขาทำเสียหมดเนี่ยแกทำเสียหมดเลยเออก็เลยเหลือแต่ใบแกจะว่าพื้นพื้นพื้นแม่ต้องดีเนาะ
เราก็ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
ถ้าพื้นแม่ไม่ดี
ถ้าพื้นแม่ไม่ดีอันนี้ไม่ได้แล้ว
อันตรายมากเขาก็จะต้องแตกมาอีกแล้วก็จะทำให้ลูกเสีย
อ่าค่ะ แต่ว่าของลุงอุ๋ยเนี่ยใบเดิมดีค่ะ
ใบลงครัวเก่าเขา
นี่ก็สบายเลยหนูมองเห็นแล้วหนูว่าโหแจ๋วเลยลูกกำลัง โต
พี่จักรจันทร์ปีนี้ลุงอุ้ยทำไงครับลุงอุ้ย
พอเวลาเราลูกเสร็จเราก็ ขีบปลายนิดนึงนะเราก็ต้อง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 ตัดแกงเหมือนเดิมอ่ะเรา
อ่า
อ๋อครับ
ขีบปลายออกเดี๋ยวเราก็ดึงใบมาใหม่
ครับ
ทีนี้ก็ต้องเปลี่ยนระบบยาเอาเคมีเขาเขาลง
แต่ตอนนี้เขามีประโยชน์นะพี่ยาม
ค่ะใช่เขาถือว่าเขากำจัดใบอ่อนโดยอัตโนมัติ
อืม
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
<laughs> ต้นทุนต่ำที่สุดคือเราไม่ต้องอะไร
เออ ค่ะใช่ใช่หนู
ลุงอุ๋ยมองว่าสภาพใบลุงอุ๋ยปีนี้นี่โอเคเลยไหมครับเนี่ย
ก็พอประมาณครับอาจารย์ไม่แต่ก็ไม่เต็มร้อยแต่ก็พอประมาณอาจารย์
หนูว่าไม่ประมาณแล้วเนี่ยหนูว่าสวยเลย
ลุงอุ๋ยมีคนก็ถามว่าใบลุงอุ๋ยเนี่ยมันเขียวอะไรเนี่ยลุงอุ๋ยมีหลักในการดูแลในการจัดการมันยังไงครับให้ใบมันดูแบบมีสมบูรณ์มีอาหารพร้อมเงี้ย
ทีนี้ถ้าเขาแตกใบอ่อนเนี่ยถ้าบุญว่าชุดนี้ถ้าเราจะเอาใบ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเขาใบเพชรลาดมาเป็นใบอ่อน เราก็ใช้อาหารรวมอะค่ะอาจารย์
อืม
อาหารรวมปนก็ถูกถูกอินทรีย์เราก็เอามาบวกกับไอ้ตัวเนี้ยพันลิตรมันจะใช้อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบเนาะแต่หน้าพันลิตรก็บวกอาหารเสริมกับไปจากสองซองอาหารรวมไอ้พวกคิเลตไอ้พวกแมกนีเซียมพวกอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนั้น
ค่ะค่ะค่ะ อาหารร่วมเนาะ
ค่ะอาหารรวม
คือจริงๆลุงอุ๋ยก็ใช้เหมือนกับทั่วไปที่เขาใช้กันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับจังหวะของการใช้
จังหวะที่เราจะให้เขาตรงนี้ ตรงนี้จุดๆตรงนั้นนะคะ ถ้าเราไปใช้บางครั้งต้นไม้เขายังไม่ทันหลับเนี่ยเมื่อนี้เราไปให้เขาตรงใบแก่ๆอะไรเขายังไม่พร้อมที่จะใช่เนาะเขายังไม่พร้อมที่จะใช่
มันต้องให้ช่วงที่เป็นเหมือนเป็นวัยรุ่นน่ะลุงอุ๋ยมันต้องการมากๆพวกนี้มันเจริญเติบโตเร็วไงฮะ
หมายถึงต้องดูใบใช่ไหม
เออดูดูดูใบดู
ใช่อย่างพวกใบแก่เนี่ยคือเขาไม่ขยายขนาดไม่แบ่งเซลล์แล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะลุงอุ๋ยเราไปให้เขาเขาก็อยู่นิ่งๆอ่ะ
เขาก็อยู่เฉยๆเพราะเขา
ก็อิ่มแล้ว
เออเขาพอแล้วเขาปรุงมาจะจนพอแล้วประมาณ
แต่ว่าตอนนี้ยอดลุงอุ๋ยไม่ซีเรียสแล้วไม่ไม่ไม่กังวลแล้ว
ค่ะ ก็เดี๋ยวปัญหาเราต้องคิดคือ
เคยคลิปปลายมันเนาะ
ทำทำทรงพุ่มของเราเนาะทำทรงพุ่มใหม่อะไรประมาณนี้อาจารย์
เพราะนั้นจะใส่ปุ๋ยเนี่ยต้องดูจังหวะใบเลยใช่ไหมลุงอุ๋ย
อืม
จำเป็นเลยครับ
ถ้าพูดว่าตัดแต่งกิ่งเร็วเนาะ
ครับ
ค่ะ
เชือกที่เราตัดลูกเร็วตัดแต่งกิ่งตัดเชือกอะไรเงี้ย ตรงนั้นเราก็ต้องลงปุ๋ยแล้วค่ะอาจารย์ตัวหน้าสูงสูง
อ่าใช่ต้องบำรุงนะ
สุดสิบห้าสิบหกหรืออะไรหรือจะเอาสิ สามสิบ สิบสิบอะไร
อ่า
ตัวที่ตัวตัวน่าจะเด่นเด่น
ก็เน้นตัวหน้าเด่นๆหน่อยหลังตัดแต่ง
และถ้าเป็นช่วงการเบ่งลูกเนี่ยลุงอุ๋ย
ตอนนี้ทรงในแนวยาวอ่ะลุงอุ๋ยได้แล้วเนาะ
ทีนี้ต้องขยายละ
ทีนี้ต้องขยายออกทางด้านข้างแล้วก็อย่างที่ว่าใช่ไหมก็เอาแบบคนหามอย่างที่ว่า
ปุ๋ยหามแล้วก็ปุ๋ยใส่ทางดินก็หามเหมือนกันอาจจะเป็นสิบห้าหายี่สิบ สิบห้าหายี่ห้าอะไรประมาณนี้คือปุ๋ยทางดินทางขยายก็ปุ๋ยเกล็ดก็ปุ๋ยหามเหมือนกัน
ปุ๋ยหามเหมือนกัน
หมอนทองก็ชนีอ่ะมันใช่ปุ๋ยลักษณะการ เบ่งพูขยายมันเหมือนกันไหมลุงอุ๋ย
อันเดียวกันค่ะอาจารย์ ทางทางเดียวกัน แต่ว่าชนีทำหมากนักเขาก็จะไปอีกแบบนึงเนาะน้ำเนื้ออาจจะแตกไปอะไรไปแล้วเออ
คือลักษณะหนามชะนีกับหมอนมันหนูว่ามันจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่เนาะ
พอน้ำมากๆเขาจะทางเกินเกินความเป็นจริงอ่ะ
ใช่ค่ะมัน มันจะพอพอหนามถ่างเนี่ยมองดูมันเหมือนทุเรียนเปลือกหนา
นั่นน่ะอาจารย์ดูนะเขาเริ่มเขาสองแค่สองหนน่ะเขาไปเลย
อ๋อใช่ค่ะใช่ใช่นั่นน่ะลูกบนน่ะ
หนามเขาเริ่มทางเกินไปครับอาจารย์
หนามมันทาง
ครับ
ทางเกินความจำเป็น
มันเป่งมากอะนะ
อันนี้มันเกิดจากอะไรของกูบุ้ย
ตัวที่เราขยายนะครับอาจารย์พวกกรดอะมิโนพวกปุ๋ยหามอะไรพวกนี้
เราใช้พวกปุ๋ยบางทีมันมันเกินความจำเป็นไง
ค่ะเกินความจำเป็นไป
อ่า
เอ๊ะลุงอุ๋ยแล้วกรดอะมิโนอ่ะหรือว่าพวกน้ำตาลพวก สลายเนี่ยหลังจากหกสิบวันเนี่ยลุงอุ๋ยมีการใช้อีกไหม
สองเดือนขึ้นไป
ไม่ค่อยได้ใช้อาจารย์
ครับ
จะใช้ช่วงที่ว่าหนึ่งตั้งแต่เริ่มเป็นหางแย่เนาะ
ครับ
เริ่มหางแย่แล้วดอกบานประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์นี้แล้วก็เริ่ม ให้เขาเข้าไปเนี่ยให้พวกกรดอะมิโนอะไรพวกยาไอ้ที่ว่า กันเพลี้ยไฟพอหลุดจาก สี่เดือนแปดสัปดาห์เก้าสัปดาห์นี้แล้วก็ ลดลงมาเท่าไม่วิกฤต
ค่ะ
วิกฤตอันนึงจะแตกใบอ่อน
อ่าฟ้าปิดแล้วนะมา
อะไรเงี้ย เราเราจะต้องให้เขาค่ะอาจารย์
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าไม่วิกฤตปกติ ไม่เป็นไร
อ่า
คือก็ให้ปุ๋ยทางใบไปให้อาหารรวมไปตามปกติ
ค่ะค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดใบอ่อนเนาะเอาแล้วทีนี้เอาแล้วที
อืมอืม
ใบอ่อนกำลังเนี่ยเราต้องดึงน้ำตาลมั่ง
อ่า
อาหารมั่งเออทั้งทั้งในทั้งนอก
ช่วยมั่ง ค่ะค่ะ
นอกก็แบบในก็แบบนึงเออคือใบก็คือขยายให้เขาให้เขาเร็วให้เขาเร็วขึ้น
<laughs> อ่า
ให้ให้คลีแล้วก็ให้แก้เร็ว
ค่ะ เพราะว่าเราก็มีลูกอยู่บนต้นเนาะลุงอุ๋ยเนาะมันก็ต้องส่งใบไปให้แก่เร็ว ลูกก็ต้องดูแล
แต่ถ้าเป็นเบญจพรรณรู้สึกว่าเขา เขาจะไม่ค่อยกระทบกระเทือนกับเรื่องเรื่องใบอ่อน
ก็เหมือนเหมือนเหมือนอย่างกระดุมเหมือนกัน ลุงอุ๋ยกระดุมไม่ค่อยมีผลเลยแตกใบอ่อนมาเนี่ย
ลูกก็เดิมเหมือนเดิมแต่ขึ้นจะจะชานิดๆหน่อยๆเออ
ใช่หยุดแค่หยุดแต่แต่ไม่แต่แต่จะไม่มีผลอย่างอย่างช่วงที่กำลังปั้นทรงเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
ก็จะไม่ค่อยมีผลว่าทรงมันจะ บิดเบี้ยวโน่นนี่นั่นนะไม่เหมือนหมอนอ่ะลุงอุ๋ย
ไป หมอนเขากระทบกระเทือนได้ไว้ตัวง่าย
ค่ะค่ะ
ไว้ตัวได้ง่ายมาก
ชอบใบลุงอุ๋ยมากเลยรอบใบ
ลุงอุ้ยครับเออปีนี้ลุงอุ้ยเจอวิกฤตใบอ่อนปะ
เป็นค่ะ
เป็นเลย
ค่ะ แต่ที่นี่ของเราโชคดีเราเพราะเราใช้ไอ้ตัวอินทรีย์เนาะ
ครับ
ค่ะ
มันก็โชคดีนิดเนี่ย
ครับ
เนี่ยอาจารย์ลองดูเขาเต็มต้นแล้วตัวนี้ไอ้ลูกเนี่ยเขายังอยู่ได้แต่มัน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 พันธรรมดานะ พันไอ้ไอ้เม็ดในยายปลาง
อืม
ก็เป็นเหมือนพวกพวกนี้ก็พันธุ์พื้นเมืองนะลุงอุ๋ยเนาะ
ครับหมายถึงว่ามีใบอ่อนยังอยู่ได้เลยยังพวกชะนีกลัวใบอ่อนไหมลุงอุ้ย
ถามว่าจริงๆชะนีเนี่ยก็ใบอ่อนเขากลัวกันมากอาจารย์ แต่เราหันมาใช้ทางชีวภาพตัวเนี้ยคือว่าใช้ได้นะอาจารย์นะ
ค่ะ
ครับ
คือเขาเขาแตกจริงเขาแต่เขาเหล็ก
มันไม่เหมือนการใช้เคมีเนาะลุงอุ๋ยเนาะ
ค่ะไม่เหมือน
ถ้าถ้าแตกคือมันจะใหญ่อ่ะ
ค่ะ
อ่า
ตัวนี้เขาจะใบเหล็กที่แต่เขามีลูกออกมาเขาก็จะดึงเหล็กซะ
ค่ะค่ะ
เขาเขาเขาจะไม่ใหญ่เหมือนปกติ แต่ชุดนี้เขาก็เนี่ยชุดนี้เขาแตกใบอ่อนมานะแต่ว่าจักรจันทร์เขาแต่งใบใบอะไรไปบ้าง
มันก็เหมือนนี่เนาะ ค่ะ
นะเขาไอ้ที่เหลือเขาก็ใบเหล็กเนี่ยอาจารย์ดูสิไปปลายเนี่ยเขาจะใบเหล็กซะเนี่ยประมาณทักนี่ประมาณทักเกือบเดือนแล้วผมไม่ฉีดไม่ได้ขึ้นใบขึ้นแต่ลูก
อ๋อนั่นน่ะเนาะไปปลาย นี่ก็ยังถือว่าโอเคเลยนะคะลุงอุ๋ยค่ะ
ใบใบใบยังไม่ได้ขึ้นเพราะว่าจะขึ้นพรุ่งนี้
ค่ะ ขึ้นใบ
หมายถึงว่าฉีดใบพรุ่งนี้
ค่ะ
และอีกวันก็ฉีดลูกเหมือนเดิม
อ๋อแสดงว่าลุงอุ้ยก็ใช้หลักแบบว่าจะจะทำใบก็พ่นใบ
ค่ะ
จะทำลูกพ่นลูก
ค่ะถ้าสมมติว่าเราจะบำรุงลูกหรือว่าจะขยายลูก
ใช่
ครับ
เราก็มีอีกตัวของเราที่ชีวัตะกี้ปุ๋ยหามอะไร
อ่า ใช่ใช่
ครับ
คือแยกทำใช่ไหมลุงอุ๋ยเราไม่ได้แบบเอาทุกอย่างมาผสมในถังทั้งส่งใบทั้งขึ้นลูกอะไรไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่ไงคะอาจารย์
อ๋อแยกส่วนทำเลย
ท่านี้วันเราจะขึ้นใบนะแต่ถามว่าถูกหรือไม่ก็ถูกก็คืออาหารแต่ว่ามันไม่หวือหวามันยังกับเราขึ้นลูกขึ้นลูกจะมีปุ๋ยตัวนั้นมีอาหารตัวนี้เสริมเข้าไปนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณ
ค่ะ
เป็นทางใบไม่ใช่คือลูกกับทางใบหรือว่าทางดิน
พ่น
ผลค่ะที่ทางดินกับปุ๋ยเม็ดก็รู้สึกว่าสิบห้าวันครั้งแต่ใส่น้อยประมาณตีสักกิโลนึกกิโลครึ่งแต่หมายถึงว่าต้นใหญ่ๆเนี่ยนะ
อืม อ๋อ
เนาะเนี่ยนี่ลุงอุ๋ยต้นใหญ่ไง
กิโลถึงกิโลครึ่งคือมีกระถางยางคือต้นกระถางยางจบ